ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าอบตตำบลขามเปียเด้อครับนี่นะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างกลับไปเบิ่งเด้อครับการตกแต่งหน้าซุ้มครับพี่น้องครับตามที่เห็นนี่นะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้องครับตามที่เห็นนี่นะครับนี่นะครับพืชพันธุ์นานาชนิดครับโอ้ยกะหล่ำครับพี่น้องครับผักสลัดครับนี่นะครับเพิ่นตกแต่งอย่างสวยงามเลยครับนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับนี่นะครับตามที่เห็นนี่นะครับเดี๋ยวสิพาย่างกลับไปเบิ่งในซุ้มเด้อครับนี่นะครับเพิ่นจำหน่ายอย่างแน่ครับหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับนี่แหละครับเพิ่นกำลังจัดอยู่ครับพี่น้องครับเพิ่นยังเอาลงมาท่านเหมิดครับนี่นะครับ
นี่บ่ครับข้าวจี่น้อย
นี่แหละครับผมก็ได้มาซิมข้าวกี้นี่แหละครับข้าวกี้เพิ่นนี่แหละครับโอ้แซ่บตัวครับก้อนน้อยๆนะครับพอดีคำครับกินเข้าไปคำหนึ่งอิ่มแอดแลดเลยครับพี่น้องครับมันแซ่บหลายครับพี่น้องครับนี่แหละครับเบิ่งเอาครับตามที่เห็นเลยครับเพิ่นว่างขายของยังบ่ทันเหมิดครับจำหน่ายบ่ทันเหมิดท่านได้ว่างครับพี่น้องครับนี่นะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับก็หลายอย่างอยู่ครับ
ข้าวจี่น้อย
นี่นะครับซุ้มอบตตำบลขามเปียครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับนี่นะครับงานบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยครับพี่น้องครับ